ห้าเหตุผลนะคะที่ไม่ต้องรอให้พร้อมให้เริ่มต้นทำทันทีค่ะ เหตุผลที่หนึ่งนะคะพี่หญิงจะบอกแบบนี้ค่ะว่าความพร้อมเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องรอให้พร้อมก่อน เราต้องรอให้เก่งก่อน เราต้องรอให้มีเงินก่อนรอนู่นรอนี่อยู่ เราจะไม่สามารถเริ่มต้นทำอะไรได้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะแล้วก็อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจ อยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันที เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกว่าเดี๋ยวรอให้พร้อมก่อน ความพร้อมมันไม่มี แล้วคุณจะไม่ได้เริ่มต้นทำค่ะ ข้อที่สองนะคะ การรอเนี่ยให้พร้อมก็เหมือนว่าเราเนี่ยมีข้ออ้างให้กับตัวเอง เมื่อไหร่ที่เรายังไม่อยากจะเริ่มต้นทำอะไรนะคะ เราก็จะบอกว่าเดี๋ยวรอให้พร้อมก่อน เดี๋ยวรอให้เราเก่งก่อน เดี๋ยวรอให้ลูกเราโตก่อน เรารอรอรอแบบนี้ค่ะ บางทีเนี่ยคนอื่นเนี่ยที่เขามีความกล้าเขาสามารถเริ่มต้นได้เลย พยายามหาเหตุผลทุกอย่างมาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่รู้สึกผิดเวลาที่ไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มีโอกาสเข้ามาหน้าที่ของเราก็คือแค่เรียนรู้นะคะ แล้วก็เช็คตัวเองว่าทำไมเราถึงไม่เริ่มถ้าเกิดเรายังไม่มีความรู้ เราก็แค่เรียนรู้ เรายังไม่ได้เคยลงมือทำเราก็แค่ลงมือทำนะคะ เพราะบางทีเนี่ยความพร้อมเนี่ยมันรอเราอยู่ระหว่างทาง พอเราทำไปสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวความพร้อมมันจะค่อยๆเริ่ม และจะทำให้เราเก่งขึ้น ข้อที่สามนะคะ ต่อให้มีความพร้อมแค่ไหนก็แล้วแต่ค่ะ มันก็ต้องเริ่มต้นจากความคิดอยู่ดี ถ้าวันนี้เราบอกกับตัวเองว่าเราไม่พร้อม ความคิดของเราค่ะ ก็จะสั่งว่าเรายังไม่ต้องเริ่มต้นทำอะไร แต่ถ้าเราบอกว่าวันเนี้ย ต่อให้เราไม่พร้อม แต่เราสามารถที่จะเริ่มต้นได้ทันทีจากความคิดของเรานะคะ ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ เวลาที่เราเรียนรู้ทฤษฎีอะไรมาสักอย่างหนึ่งอะเราจะไม่สามารถตอบตัวเองได้เลยว่าเราจะทำได้หรือทำไม่ได้ จนกว่าเราค่ะจะได้เริ่มต้นลองทำสิ่งสิ่งนั้นก่อน บางทีเรื่องที่เรามองว่ามันยาก พอเราเริ่มต้นทำจริงๆ มันอาจจะไม่ยากก็ได้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะความสำเร็จในปัจจุบันนะคะ เราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเล็งก่อนแล้วค่อยยิง เราสังเกตดูไหมคะว่าเหมือนนักแม่นปืนเนี่ยเวลาเขาซ้อมเนี่ยเขาจะยิงออกไปก่อน ยิงให้ได้มากที่สุด แล้วเมื่อไหร่ก็ตาม พอเราเห็นว่าเอ้ยเรายิงไปเราเล็งแบบไหน แล้วเราประสบความสำเร็จ แล้วเราค่อยทำสิ่งนั้นซ้ำๆนะคะ ในโลกปัจจุบันเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมาก ดังนั้นเรามัวแต่นั่งรอว่าเฮ้ยให้เราเก่งก่อน ให้เราพร้อมก่อนแล้วค่อยทำเราอาจจะไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะคะข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้ายคือยุคนี้เราอยู่ในยุคของอ่าไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก แต่เราอยู่ในยุคที่ถ้าใครรอเนี่ยก็คือไม่รวย แต่ถ้าคนที่รวยเนี่ยเขาไม่รอเขาสามารถเริ่มต้นทำอะไรที่เขาอยากทำได้เลยนะคะ พี่หญิงอยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะว่าวันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเริ่มต้นทำอะไร ให้เราตัดสินใจแล้วลงมือทำทันทีค่ะ เพราะคำตอบว่าทำได้หรือไม่ได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จมันรอเราอยู่ระหว่างทางนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ